ใช่ผมอะคือผู้ก่อตั้ง เอ็น ที อาร์ กับกับ Over จริงๆอะผมตั้ง Over ก่อน แล้วทีเนี้ยผมก็ฝากให้อ้วนดูแลต่อ
นั้นนั้นจำสมาชิกชื่อสมาชิกของทุกคนได้ไหมครับ
ผมผมผมฝากไว้กับอ้วนไงมันมันเปลี่ยนยุคสมัยแล้วแหละตอนนั้นผมอยู่กับอ้วนแค่สองคน
ครับเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับหน้าผากแป๊บนึงนะ
เยอะ
ตัวร้อนป่ะเนี่ย
ที่จะขับไว้สัตว์ขอขับได้ป่าวะ
ซ่อมซ่อมครับ
มาเคลียร์ให้แม่งก็ไม่คุย
แต่เรียกช่างไปแล้วนะ
อะไรตัด
กูเนี่ยกูเนี่ยมา
ก็ไปเยอะเขาดิไอ้นี่ก็พูดแทนอยู่นั่นแหละอยู่เฉย
พี่มือกล่องพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ๆไม่มีกล่องไอ้ม่วงอย่าไปเอาของมันสงสารมัน
ไม่กล่องพี่ชื่ออะไร
ล่ะทำไมรถเหนียวจอดอยู่เนี่ยฮะ
พี่อย่าอย่าไปใช้ของมันไอ้เหี้ยม่วงมันมันไม่มีตังค์สงสารมัน
ชื่อแอดมินที่นี่แม่งเหมือนเอ็กเลยสัตว์ประกาศที่อะไรยาวแล้วขนาดนี้แต่กลัวเขาไม่เห็นเหรอวะเนี่ย
ปากแข็งกันนะไอ้เหี้ยกูจะแทงทั้งคู่เลย
ดูดิเหี้ยยาวไปกิโลเลยสัตว์หายปลาร้าพังเหรอครับ
อะอะไรนะ
หายปลาร้าแตกเหรอครับผมเดินอย่างนั้นอะ
อ้าวลุงพูดงี้เดี๋ยวกรามหักนะฮะ
ผมกลัวคุณจะหักก่อนนะเด็กประเด็นอะ
อ้าวได้ได้ได้เงินเท่าไหร่ครับกระเป๋ากระเป๋าเนี่ย
อะไรนะ
มีเงินเท่าไหร่ครับ มีเงินเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันครับผม
สนใจไปเสี่ยงดวงปะวะ
ที่ไหนอะ
เราไปโอ๊ย
นั่งรถผมปะ
นอน
ไปเด็กไปเด็ก
เขาไปดีอ่ะแล้วเขาไปดี
นำไปเลยครับ เดี๋ยวขี่ตามไป
เอ้านั่งรถกับผมโอ้กว่าจะถึงตาโอ้โหกระดูกพังพอดีอย่างเงี้ย
ไปกับหนูได้ไหม
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ชอบขึ้นนั่งรถคนอื่น
ได้
จักรยานสีน้ำเงิน
เออชั้นละห้าพัน
จักรยานสีแดงนะครับ
ทำอะไรครับเนี่ยตาชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออู๊ดครับ
อู๊ด
ไหนได้พาไปดิพาพาพาไปดิ
เอาตามมาตามมา
ไหนครับเนี่ย
ไปไหนก็ได้ครับโตแล้ว
แป๊บนึงนะขึ้นรถแป๊บ
พูดอย่างนี้ เอาบริสักมวนไหมเผื่อจะเข้า
ผมอู๊ด เอ็น ที อาร์ ครับ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ผมไม่ยุ่งด้วยละ
น่ากลัวเหรอ
เอามาตามมาตามมา
เชิญครับเชิญ
ใช่
เดี๋ยวตามไปกลับเลยครับ
โอ้ตาย
อันนี้อยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ผมเหรอ
ใช่
ผมไม่มีแก๊งครับ
อ๋อไม่มีแก๊งเหรอ และกระดาษนี้เราต้องเสียตังค่าเบิกปะ
มันเบิกอะไรฮะ
เบิกรถไง
เบิกรถ
ผมผมได้ยินมาว่าที่นี่มันมีเก็บสวยเรื่องกาลาดด้วยเด็
ฮะ อันนี้ผมไม่รู้นะผมเบิกฟรีเลยนะ
เอาเหรอ นำแล้วนำเลยฮะเดี๋ยวรถมาชน
โอ้ เหลือจะเชื่อเลย
นำเลยนำเลย
นั่งกับผมมา
ไม่เป็นไร
ลุงชื่ออะไรนะครับ
ผมไม่ชอบนั่งกับคนอื่นนะประเด็นนะ
เขาบอกเขาชื่ออู๊ดอะไรก็ไม่รู้
ของอู๊ด เอ็น ที อาร์
เขาจะผมบอกให้
นามอันนี้นามสกุล เอ็น ที อาร์ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนามสกุล เอ็น ที อาร์ จริงๆมี OVER ด้วยแหละ
ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่าเขาป่วยอะไรคนนี้
แปลกๆแล้วนะโอเวอร์เข้ามาเนี่ย
ไปโรงพยาบาลก่อนปะ
ไม่เป็นไรครับผมเต็มผมเต็มไปเร็วไปเร็วไปไปไปเล่นหุ้นกัน
ปวดหัวก็ตาย
ดำดีดำดี
ขึ้นรถ
ไม่ขึ้นผมผมไม่ชอบขึ้นกับคนอื่นผมบอกแล้วไง
ลุงอู๊ดเหรอลุงอู๊ด
เอางี้เดี๋ยวผมอ่ะเอารถขึ้นขึ้นหลังรถคุณโอเคไหมแล้วคุณนะขับ
อ้าวทำได้เหรอเอาลองลองดูลองดู
มันไม่หงายท้องเหรอ
หนึ่งแป๊บหนึ่งผมตั้งลำ
ไม่น่ารอดว่ะ
กลัว
พี่ชายผมผมว่าไม่น่ารอดว่ะ
ผมว่าเขาน่าจะรู้
จักรยานแรงจัด
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอางี้ไหมให้เขาลงจากรถก่อนไหม รถมันจะได้อยู่เฉย
ๆเลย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 
ให้เขาลงลงจากรถก่อน อ่าเดี๋ยวผมต่อเป็นสะพานให้
อายุสูงวัยเลยเลยแบบใจดีด้วยแหละปกติผมเป็นคนใจดำมันเนี่ย
ไปเลยฮะ
อ่ะไป
จับดีนะ
ไปข้างหน้า
เอาแป๊บนึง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 
เรียบร้อย
เชิญครับ
ชื่ออะไรเขาเนี่ยอู๊ดจริงเหรอครับเนี่ย ไม่คุ้นเลยนะ
ไม่ผมเพิ่งมาใหม่ไงผมเพิ่งมาใหม่ผม
ไม่
ผมอ่ะขึ้นเครื่องบินมา
มาหาเงิน
โอ้ย
ไม่น่ารอดนะบอกกันนะ
งั้นนะไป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 ตามผมมาตามผมมา
ไม่น่ารอดนะลุงวุฒิ
มันไปทางไหนอ่ะทางนู้นเหรอข้างหน้าเหรอ
เราตามไป
ลุง
ข้างหน้าใช่ไหม
ผมจะ เวลาเป็นเงินเป็นทองอะเนี่ย
เออไม่เป็นไรเราชิวไงออกกำลังกายบ้างดีขับแต่รถอ่ะ
ไป ผมว่าตาไม่น่าจะไหวแล้ว
ลุงลุงวุฒิครับชิดเลนขวาดีกว่าไหมครับมันเป็นเลนของ
ครับที่นี่ของผมแต่ที่เนี่ยมันเป็นของผมไงถนนอะ ทางไหนอะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
ตรงตรงตรงไปไหนก่อนคุณลุง
เอาเขาบอกจะพาผมไปเสี่ยงดวงอะคนนั้นอะ
เสี่ยงดวง
ใช่เขาบอกพาจะผมพา
ไปเสี่ยงดวงที่ไหนอะ ไปที่ไหน
บาคาร่าไง easy อะ แต่ตาก็มาผิดไงไปทางซ้ายตา
ต้องออกขวาออกซ้ายนู่นทางถนนใหญ่ไป
ทางนี้เหรอ
ใช่ใช่ ลุงลุงไปลุงไหมลุงตามผมมา ไป easy รถจักรยานนะ
แกอยู่แกอยู่ NTR เหรอคนเนี้ยหรือยังไง
ไม่รู้ลุง
บางทีอ่ะคุณเห็นผมเป็นอย่างเงี้ยคุณไม่รู้หรอกว่าผมเป็นคนยังไง
ลุงเลี้ยวขวาลุงลุงเลี้ยวขวาลุง
ไฟแดง
เลี้ยวขวานี่เลี้ยวขวานี่ ไม่ไฟแดงเลย โอเคนะ
ไม่จริงๆอ่ะคุณคุณคุณมองแค่คุณพาคุณมองแค่ภายนอกไง คุณไม่รู้ว่าผมยิ่งใหญ่จากไหนอ่ะจริง
ๆเอ้ย เออลุงครับมันไม่ไปไม่ออกขวาช่างไฟแดงไปฮะ
ๆถ้ามันมันต้องลองไงฮะ จริงๆผมมาใหญ่กว่านั้นเยอะ แต่ผมแค่ไม่อยากพูดไงว่าตัวตนผมมาคือใคร
แล้วลุงคือใคร
ผมเป็นคนคนนึงนี่แหละ ที่มีพลังอำนาจเยอะมากที่เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ผมอะคือผู้ก่อตั้ง NTR กับกับ Over จริงๆอะผมตั้ง Over ก่อน แล้วทีเนี้ยผมก็ฝากให้อ้วนดูแลต่อ
นั้นนั้นจำสมาชิกชื่อสมาชิกของทุกคนได้ไหมครับ
ผมผมผมฝากไว้กับอ้วนไงมันมันเปลี่ยนยุคสมัยแล้วแหละตอนนั้นผมอยู่กับอ้วนแค่สองคน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับหน้าผากแป๊บนึงนะตัวร้อนป่ะเนี่ย
ลุงครับไปยืนยืนคุยกันเลยครับไม่ต้องไปละอีก
คุยไม่รู้ คุยไม่รู้เรื่องกันตอนนี้ไปเรื่อยแล้วลุง
ทางขวาใช่ไหมขวาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ตรงไปแล้ว
ตรงไปครับตรงไปครับ เอ่อผมต้องประกบซ้ายขวาไหมครับ
ไม่เป็นไรครับผมก็เป็นคนเหมือนคุณนี่แหละคุณก็คนแต่ทำไมจะชนกันไม่ได้ล่ะถูกต้องไหมล่ะ
ไม่ไอชนนะไม่ว่าครับแต่ถ้าตายมานี่เป็นปัญหาไง
เอาง่ายๆอ่ะดูไว้ยังเกรงใจผมอ่ะแค่นั้นอ่ะว่าผมใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
มันไงไปแล้วหนึ่ง โดนไฟตูด ลุงชิดขวาไหมครับเดี๋ยวผมผมกันให้
เฮ้ยอย่างงี้
ตัวอย่างหรือยังครับลุงเห็นตัวอย่างหรือยัง
เฮ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่โดนผมไงประเด็นอ่ะ
ถ้าโดน
ว่าแต่ชื่ออะไรกันเนี่ยว่าแต่ชื่ออะไรกัน
ไม่มี โอกาสแก้ตัวแล้วผมบอกเลย
ผมผมชื่อซันจิครับ
ซันจิไอ้เฮียซันจิ กำลังจะตายเลยใช่ปะ
ไม่ใช่ คนละ
แล้วแล้วโซโลไปไหนอ่ะ เฮ้ยขี่รถไม่มีมารยาทกันเลยหรือไงอ่ะพวกเนี้ย เฮ้ยมันมันไม่ได้เนี่ย เฮ้ยขี่รถไม่มีมารยาทหน่อยสิครับ
ไม่มีครับผม
ขี่รถให้มันมีมารยาทหน่อยได้ไหมอ่ะเนี่ย
รอผมด้วยนะรอผมด้วยครับไปด้วยกัน
มานะ
ไม่ขับมาแต่ว่ามันก็ต้องมีมารยาทหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าจักรยานอ่ะต้องต้องให้จักรยานไปก่อน
ไปแล้ว
โอเค
ก็ต้อง
เอ่อคุณคุณครับคุณคุณประชาชนครับประชาชน เอ่อวงเล็บ เจ เค นี่แก๊งไหนครับพอดีว่าเมืองผมไม่มีแก๊งนี้นะ รบกวนเอาแท็กออกให้ด้วยได้ไหมครับ
ตรงไหนอ่ะ
เหลือจะเชื่อ
อะไรนะ
เออชื่อชื่อบนหัวครับรบกวนเอาแท็กออกให้ด้วยได้ไหมครับ
มันมันติดมาตั้งแต่อีสปอร์ตอะเด
อ๋อซ้อมใช่ไหมครับ
พี่ชาย
ไม่มันติดมาตั้งแต่อีสปอร์ตครั้งที่แล้วที่กูโดนบังคับให้ใส่อ่ะ
สองเจ็ดสามครับ
ก็เลยมาติดมาตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะไม่ว่าอะไรกันเนาะ
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
พี่ชายพี่ชายขึ้นมานั่งกับผมก็ได้ไหม
ผมโอนไปให้แล้วนะพี่ชาย
ปวดครับขอบคุณมากครับ
เอ้ยผม ผมผมผม
ไปนั่งไปกับผม
ผมเลขผมเลขสองห้าสองครับ
เลขอะไรอ่ะ
สองห้าสองครับ
สุดคูณเหรอ
ไม่ใช่กระเป๋าไง
สองห้าสอง
เลขบัญชีธนาคารผมนี่แหละ
อ๋อ
ไม่แต่คุณทำผิดจริงๆนะตะกี้เนี่ยแต่ว่าคุณก็ต้องมีค่าชดเชยผมผมผมตื่นเต้นมากเลยอะเดี๋ยวคุณขับมาด้วยด้วยความเร็วแล้วเพื่อนผมมันเนี่ยเสียขวัญทำไงอะคือเขาเป็นบริการคุ้มกันผม
บริการคืออะไรอ่ะ
คืออย่างนี้คือผมมาขี่จักรยานเล่นพอดีผมอะออกมาจากคฤหาสน์ไงผมนอนผมนอนเยอะก็เลยขี่จักรยานเล่นกับเพื่อน
อืม
เลขกระเป๋าเลย
ผมว่าผมว่าคุณคุณนอนเยอะไปนะ
ก็ไม่เป็นไรครับมีสักมีสักพันสองพันไหมถือว่าช่วยเหลือกันพอดีผมจะไปลงทุนนะเลขเอ่อสองห้าสองครับจะไปลงทุนอ่ะเดี๋ยวผมมาใช้คืนแล้วกันถือว่ายืม
ใช่ใช่
คุณหน้าตาคุณคุณเหมือนเหมือนเหมือนคนรู้จักผมเลยเนี่ย
ลุงอูดลุงอูด
ชื่ออะไร
ผมชื่ออู๊ดครับ
อ๋อ
นะครับไปเฮ้ยได้มาสองพันลงทุนละลงทุนลงทุนลงทุนไป
โอเคมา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 
รถพังไปเนี่ย
ครับทางที่ดีชิดขวาเนี่ยครับแลนชมพูเนี่ยนั่งรถไปด้วยกันไหมครับ
ไม่เป็นไรผมไม่ชอบอะเดไปไปไป
โอ้โหไปโอเคสารต่อความฝัน
ตรงไหนนะมันอยู่ตรงไหนนะเลี้ยวขวาปะขวานี่ปะ
ตรงไปครับตรงไปครับตรงไปเลยตรงไปครับตรงไปครับ
อีกกิโลอ่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวลุงลุงจอดก่อนลุง
อ่า
อ่าลุงกดเปิดแมปขึ้นมา
อ่าฮะ
อ่าลุงมองไปที่เลเบลใช่ไหมครับแดงๆกุญแจแดงครับ
อ่าเห็นละ
ลุงเห็น easy ไหม
อ๋ออยู่ด้านซ้ายใช่ไหมโอเครับทราบ
ตรงนั้น ใช่ครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับไป
นี่ถ้าไม่ติดว่าแบบเสียงแก่แล้วผมมานั่งคุยด้วยแล้วเนี่ยสงสารเขา
นำนำไปก่อนเลยก็ได้นะพอดีผมผมไม่รีบอะเด
ลุงลุงชิดขวาลุง <laughs> เดี๋ยวโดนชนตูด
ไม่เป็นไรนะเขาเขาก็ต้องเขาต้องผิดชอบอ่ะที่ชนจักรยานผมอ่ะ
อายุเยอะจริงๆนะ
งั้นเดี๋ยวผมเร่ง speed ให้แล้วกันนะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามสิบเองครับผมหน้าแก่เฉย
แต่เสียงพี่ที่ไปแล้วนะ
ให้หมิ่นนะเนี่ยหมิ่นนะเนี่ยเอาจริงๆหมิ่นนะ
ไม่ได้หมิ่นผมเฮ้ยตอนแรกผมเข้าใจว่าแบบว่าแบบพี่แบบเสียงแบบสี่สิบห้าสิบเลยตอนแรก
เราเราบังตูดให้ลุงเดือเดี๋ยวลุงลุงเราบังตูดให้ลุง
เร่งความเร็วแล้วเดี๋ยวไปถึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับขี่รถขนาดนี้
ครับพอดีลุงเขาป่วยครับผมมาแบบพาแกแบบบำบัดหน่อยครับ
เฮ้ยผมอยากได้รถเหมือนคันด้านหลังมากเลยอ่ะ เกินไปเปล่าครับ ชนชน
ไม่ได้ตั้งใจครับเดี๋ยว
เฮ้ย เอ็น ที อาร์ เพื่อนเพื่อนกันผมนี่เพื่อนเพื่อนอ้วน
ฮะ
ผมเพื่อนอ้วนเลยผมคือผู้ก่อตั้ง
อ้วนไหนอ้วน
อ้วนโอเวอร์ไงเฮ้ยไม่ใช่
พี่บ่าวพี่บ่าวเขาบอกว่าแบบเขาเป็นหัวหน้าแก๊ง เอ็น ที อาร์ ของจริงป่ะคนนี้
ขอบคุณครับ
พี่ไก่สักไม้ไหมครับ
คุณลืมไปอ้วนมาอยู่โอเวอร์ด้วย ไอ้เขาเหี้ย คุณลืมไปเหี้ยอาตู้อาตู้ไอ้สัตว์พูดผิด
ลุงครับ
อะ
ลุงครับ
ครับ
เชื่อไหมถ้าไม่มีผมเนี่ยลุงตายหาไปแล้วแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเลนขวาให้ ไอ้ตู้ตู้ตู้สบายดีป่ะตู้สบายดีป่ะ
ผมชื่อดาวผมชื่อดาว
ไม่ไม่หมายถึงตู้อ่ะอาตู้อ่ะสบายดีไหม ฝากคิดถึงด้วยนะ
ฮะ
อาตู้อ่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่ เอ็น ที อาร์ เขาบอกเขาเป็นหัวหน้าแก๊งมาก่อนคนเนี้ยจริง
ใช่ผมมาเป็นคุณยุคก่อตั้งแหละ
ชื่ออะไรอ่ะฮัลโหล
เขาบอกเขาชื่ออู๊ดผมแบบ แต่เสียงเขาแบบ
คือจริงๆอ่ะมันจริงๆอ่ะมันมันมีคนนึงอ่ะที่มันเป็นหัวหน้าคนก่อนหน้าเนี่ยเขาฝากดูแลไว้ผมเป็นคนยิงเขาเองอ่ะ ผมก็เลยได้มาเป็นเป็นหัวหน้ารุ่นรุ่นต่อไปแล้วก็ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นแหละ ตกลงหัวแก๊งชื่ออะไรวะไอ้สัส
ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องต้องฟังไว้มันเป็นเรื่องราวเยอะ เอ็น ที อาร์ จริงๆ
ลุงลุงพูดอย่างนี้ลุงจะสมัครนายกไหมครับ
เสียก็ได้นะ
ไม่ผมอยากได้รถคันนี้ครับซื้อต่อได้ป่ะผมมีอยู่สองคัน
ใครครับเนี่ย
ซื้อซื้อได้ป่ะคันนี้ผมชอบมากเลยอ่ะมันแม่งเหมาะกับผมมากเลยเนี่ยคันนี้
ลองเอาไปขับดูได้นะครับจะพังแล้วซ่อมให้ผมด้วยได้
ขายป่ะขายป่ะขายป่ะล่ะขายป่ะล่ะขายไหมล่ะ
เอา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 ไปเลยก็ได้ครับจริง
ๆไม่มันต้องส่งกุญแจให้ผมมาดิ
ถ้าเอาจริงเหรอครับพร้อมมะเร็งเลยนะคันนี้ดูดิควันสูดเต็มปอดเลยนะ
ผมขายไก่นะครับเอาไหมครับ
คันนี้เท่าไหร่อ่ะอยากซื้ออ่ะ
หมื่นหมื่นเดียวครับ
ใช่หรอ
ใช่
วันนี้ไงผมไปลงทุนนี่ไงผมมีตังค์ประมาณอยู่ นับก่อน มีเก้าพันรอบเดียวได้เลยมัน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 ลงได้มันลงได้เท่าไหร่อ่ะต่อรอบอ่ะ
เอ่อมีโต๊ะพันหนึ่งกับโต๊ะหมื่นหนึ่งครับผม
อ่ะงั้นผมลงหมื่นหนึ่งจบเลยรอบเดียวแล้วผมมาซื้อไป
ลุงลุง ลุงครับลุงเชื่อไหมครับคันนี้วิ่งสามร้อยเจ็ดสิบเนี่ย
ไหนโชว์
ไม่ไม่ไม่ต้องรอตอนซ่อม
อุ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
อาสามสี่
แปลกแล้วไม่ธรรมดาคนนี้ใครวะเนี่ยวุ้นไหนวะ แต่เรื่องมันไม่เคยเจอนะ
จริง
อันนั้นรถผมเองแหละ
เอ็น ที โอ เอ็น ที อาร์ เขาป่วยปะวะ
อันนั้นรถผมรถผมเห็นไหมอาร์
เอาแล้วลุงไม่ไปเอารถอ่ะลุงปล่อยให้ทหารเอาไปได้ไงอ่ะ
อันนั้นน่ะไม่ผมมาขับรถเล่นไงผมให้ทหารเอารถไปจอดไว้ข้างหน้าคาสิโนไง คือผมไม่ได้อยากขับไงผมออกกำลังกายก่อน ประเด็นน่ะ
เอาจริงๆนะ ตั้งแต่คุยมา พยายามแบบ คุยปกติกับเขาแล้วแต่ <laughs> ลุงเหมือนแบบ
ลุงระวังอยู่ เด็กอายุยืนได้ลุงขับเงี้ย กลางถนนน่ะ
ไม่มีใครกล้าชนหรอกครับ
จริง
เออว่าแต่แบบ
รู้รู้จักศิลาปะ
แปลกมากไม่มีใครชนเลย
ไม่รู้ รู้จักศิลาไหม
ฮะ
ศิลา
อ๋อศิลา
รู้
รู้จักไหม
รู้รู้ครับรู้รู้ครับ
สภาสภาสภา
อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนั้นแหละคือจริงๆอะผมคือหัวหน้าสภาด้วยแหละผมทำงานหลายที่
ไปใหญ่แล้ว
ผมผมก็เลยให้ลองลองไปถามดูลองไปถามดูลองไปถามดูได้จริงๆเชื่อผมดิ
พอแล้วลุงพอแล้วขับไปขับไป easy พอแล้วหยุดพูด
อุ้ยรถเต่าโคตรเท่เลยอยากได้คันนั้นว่ะคันนั้นเท่าไหร่
ไม่ไม่รู้ครับอันเนี้ย
ใช่หรอ
ลุง บนหัวลุง
อะไรวะน่ะ
บนหัวบนหัวเขาจะเอารถมาให้ลุงน่ะลุงข้างบนน่ะ
แต่ผมอยากได้รถเต่ามากกว่าดิผมอยากขับสามสี่อ่ะเดี๋ยวสามสี่ผมขับเบื่อแล้วดิอุ้ย
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแหละ เฮ้ยทำไมคุกมันสวยจังวะ
ผมก็แบบชอบความพยายามของลุงกันนะ
เฮ้ยทำไมคุกมันสวยจังวะไอ้เหี้ยทำไมไม่เหมือนที่ผมอยู่เลยวะ ไอ้เหี้ยมันก็เหมือนกันปะวะไอ้สัตว์แค่มีต้นไม้เยอะเออว่ะไอ้เหี้ยมันดูร่มรื่นขึ้นเยอะเลยมีต้นไม้เนี่ย เหี้ยโคตรเท่เลยอะก็มันน่ามันจะมีต้นไม้เยอะๆนะ
ตอนแรกแบบ
เชี่ยวิวโคตรดีอ่ะ
ถามเขาอะ แต่มาแล้วแบบ
ว่าจะเห็นขับวนตั้งนาน
ลุงลุงมีบัตรนิวไหมเนี่ย
กูสงสารลุงอูด
ใช่ใช่ใช่บัตรนิว
มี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  ไอ้สีแดงๆป้าไอ้การ์ดเอ้ยมันมีการ์ดด้วยผมมีการ์ดด้วยการ์ด quest สองอ่ะสิบอันอ่ะ
มันเอาไว้เป็นแลก quest นะครับ
แล้วมีแคปซูลด้วยเอาปะ
เขาบอกเขาอยู่นานแล้วแต่เขามีบัตร new ด้วยไง
มีมี
ไม่ใช่แล้ว
new player นะครับ
new player ก็คือแบบเล่นในสิบสี่วันนะแต่ลุงบอกลุงอยู่นานแล้ว
ไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่แล้วแหละ
ไม่มีผมไม่มีผมไม่มีมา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 
ค้นบอกมีอยู่
ไม่มีมาค้นมาค้นได้เลยมาค้นได้เลย
เดี๋ยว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 
มาดูมาดูมาดูเร็วมาดูก่อน
ลุงลุงกฎหมายครับไม่มีอาวุธครับถ้าถ้าปล้นนี่คือตำรวจมาทันทีนะครับ
เอ้าลองลองไม่มาเราก็หนีไงมันมาปุ๊บเราก็หนีก่อนไงมาไม่ทันหรอก
เวลาเป็นเงินเป็นทองลุงลุง
easy อยู่ข้างหน้าลุงไป ว่าแต่ลุงแม่งโคตรตักไหลเลยอ่ะเอา
ไอ้สนใจอยู่แก๊งผมปะล่ะ
จะปั้นจักรแกให้แก
อ่า
เลิกปั่นจักรยาน
สนใจไหม
แก๊งแก๊งอะไรครับแก๊งอะไรครับลุงดูดูอยู่
ดูอยู่ เอาจะมาจะทำทำให้ปราบดูไว้
แม่ง อ๋อ
แก๊งอะไรนะ
ดูอยู่
ดูอยู่แก๊งดูอยู่
ดูยู
ลุงครับลุงลุงรู้ไหมคนที่ชื่อด้วงเอ่ออยู่สภาเขาก็จะตั้งแก๊งเหมือนกันนะแต่ตั้งชื่อว่าดูก่อน
เอาเหรอ
ดูก่อนนะ
ยังไม่เจอดูอยู่ไง
ใช่ใช่
มีดูยูด้วย
โอ้
เอาจริงๆนะคนแรกที่ผมมันแบบมานั่งแบบคือเสียงเขาได้กันตอนแรกอ่ะ
เสียงเขาได้เหี้ยอะไร
เออผมก็คิดว่าเขาแก่จริงๆอ่ะ
เสียงกูไปแก่ขนาดนั้นเลยวะ
แต่ทรงผมแกเป็นโคตรเอกลักษณ์เลย
เฮ้ยผมอ่ะไอ้นี่ม่วงม่วงน่ะเพื่อนผมเองผมมีเบอร์อยู่เดี๋ยวติดต่อได้นะ
ลุงลุงน่าจะเป็นคนแรกไปเนี่ยที่ปั่นจักรยานมา easy เนี่ย
เออแล้วผมก็บ้าตามเขามาเนี่ย
เออนั่นเลย
ถ้าไม่ติดว่าเสียงแบบแก่ๆจริงๆผมไม่ตามมาด้วยเนี่ย
ลุงลุงลุงล็อกล็อกจักรยานด้วยลุงล็อกโซ่ไว้
ชื่ออาสามสี่อาสามสี่แม่งล็อก
ล่ามโซ่ไว้ ล่ามโซ่ไว้ล่ามโซ่จักรยานไว้เอ้าลุงกูไม่ล่ามโซ่เลย
ไหนไหนกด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 ตั้งไหนอะ
นี่นี่ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับลุง
มีเท่าไหร่ครับลุงฮะ
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
มีให้ผมสัก
จะบอกนะลุงจะลงหมดเลยอ่ะ
ห้าพันวะ
ใช่
โอ้โหยังมาขายยังมาของอีก
อ่ะผมลุงลงไหนผมตามอ่ะลุงลงไหนผมตามอ่ะ
ลุงลุงครับมันต้องต้องบอกก่อนนะมันมีแบบเอ่อเออเขาเรียกว่าบาคาร่าแบบ
มัน
low ก็คือแบบจะมีหนึ่งพันถึงห้าพันนะสูงสุดแต่ถ้าเป็นอีกโต๊ะหนึ่งจะเป็นโต๊ะใหญ่งบอย่างต่ำหนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่น
อืม นี่แหละตัวนี้แหละผมถนัด
ลุงเขาจะจัด
โต๊ะใหญ่วะ
มีอะไร มี
เอาหน่อยดิ
แต่
อะไรว่าไง
ผมผมปั่น
เนี่ย
จริงๆผม
ให้ไหมลุง
คนละครึ่งอ่ะคนละครึ่งอ่ะคนละ
มองว่า ผมว่าเสมอ
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ครึ่งอ่ะ
ผมว่าเสมอ
ไม่ผมลุงเชื่อผม banker
บอกอย่าบอกแล้วว่าเอาเงินเกษียณมาเล่นเนี่ยลุง
ลุงลุงเชื่อผม banker
ไม่ไม่ไม่ผมผมมองว่า player
มึงอยู่ไหนอะอยู่ไหน
อ่า
ตามลุงไว้ตามไว้
มันอยู่ไหนอะมีกี่คน
ลุงลุงโต้ลุงโต้ตอบในการที่ว่า <laughs> แทงฝั่งตรงข้ามที่ผมบอกก่อน
บอกแล้วถ้าแทงไม่ถูกแทงลุงเอาเงินประกันลุงมาใช้อะบอกเลย
โอเค
ไปไงลุงผมบอก
อ้าวเรียบร้อยลุง
กูว่าแล้ว
แล้ว
ลุงลุงได้ลงมั้ยเนี่ยลุงได้ลงมั้ยเนี่ยหรือหมดเลยเนี่ยฮะ
โอ้โหป๊อกแปดตันบอกแล้ว
ลุงลุงหมดเลยปะเนี่ย
<laughs>
เออ
หมดตัวเลยปะเนี่ยนี่เดินซมออกออก easy เลย
อ่ะ ลุงลุง เอ่อลุงครับไม่ไม่เล่นต่อแล้วฮะ
ครับ
ไม่เล่นแล้วเหรอหรือว่า
ผมหมดแล้วอะเด ผมมาขับรถเล่นแล้วผมกลับแล้วเนี่ย
โอ้
โอ
ผมกลับแล้วนะ
้
จัดเอ้ยหมดตัวเลยเหี้ย
เนี่ย
เหี้ยเกมไว้ไปขอทานด้านเลเวลดีกว่าเหี้ยเอ้ย